สวัสดีครับในวันนี้ผมจะมาบอกว่าคลิปอะอาจจะไม่มีทุกวันเพราะเปิดเทอมแล้ว อาจจะมีบ้างนะครับ เปิดเทอมแล้วต้องไปเรียน แล้วก็อาจจะติดรอนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีคลิปนะ แต่ก็จะมีนะครับ ก็คลิปนี้สำหรับคนที่ติดตามผมนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามก็ดูได้นะครับ ก็ดูแล้วก็ติดตามผมด้วยแล้วกันครับ เอ่อ อยากให้ cast เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ผมจะ cast ให้ทันที อาจจะคลิปไม่ค่อยออกนะครับ อยากให้สอนทำอะไร แฮกเกมอะไรออกนั้นนะครับ ไม่ครับผมก็ไม่ได้เล่นนะฮะ แต่ก็เล่นอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นแล้ว แต่ก็เล่นอยู่นะครับ ก็อ่าไม่มีเซิร์ฟเล่นนะครับ อ่า เพราะอะไรไม่รู้นะนะครับอ่ะไม่มีเซิร์ฟเล่นนะครับ อ่า ใครมีเซิร์ฟแนะนำก็ให้ผมไปเล่นบ้างนะครับ อ่า วันนี้ก็แค่นี้นะครับ